สภาวะไม่เอาสภาวะเองลูกจิตไม่เอาจิตเอง จิตไม่เอาจิตเองลูกไม่เอาตัวไม่เอาเอง มันก็เหมือนว่าคลายไม่เอาคลายเองอ่ะจึงค่อยหมดจด มันไม่ใช่แค่คลายจากอะไรลูกนะ มันไม่ใช่แค่ว่าไม่เอาอะไรไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละมันจึงจะหมดตัวไม่เอา ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละจึงจะหมดตัวไม่เอาลูก สภาวะไม่เอาสภาวะลักษณะไม่เอาลักษณะจิตไม่เอาจิต สภาวะไม่เอาสภาวะเอง จิตไม่ใช่การเอาจิตเองนะลูก ไม่เอาตัวไม่เอาเอง ไม่ใช่แค่ไม่เอาอะไรแล้วมันดูดีนะ ไม่เอาตัวไม่เอาเองมันจะได้หมดตัวไม่เอา หมดตัวไม่เอาเรียกว่าหมดจด พร้อมกันไปกับสรรพสิ่งดีๆตื่นไม่เอาตื่นเองโพล่งไม่เอาโพล่งเองอย่างเนี้ย ไม่เอาไม่เองอย่างเนี้ย ไม่เอาตัวไม่เอาเองอย่างเนี้ย นั่นแหละมันจะหมดตัวไม่เอา หมดตัวไม่เอาก็คือหมดจด หมดจดเนี่ยไม่ใช่บริสุทธิ์นะ ต้องบริสุทธิ์เนี่ยมันก็ยังมีอยู่อะไรบริสุทธิ์ ต้องหมดจดเนี่ยมันคือหมด มันไม่เกี่ยวกับบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ลูกเรียกว่าไม่มี ร่องรอย ไรร่องรอย มันไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วย แล้วมันก็ไม่ใช่ดั้งเดิมแท้ด้วย ไอ้ดั้งเดิมแท้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะอะไรดั้งเดิมแท้ ทำไมอย่างนั้นจะบอกไว้ทำไมเล่ามันไม่ใช่แค่ไม่เอาอะไร ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองนั่นแหละมันจึงจะหมดตัวไม่เอา ถ้ามันมีบริสุทธิ์ได้มันก็มีไม่บริสุทธิ์ได้ ถ้ามันบริสุทธิ์ได้มันก็ไม่บริสุทธิ์ได้ อันนี้มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง ถ้ามันแค่ไม่มีเนี่ยเดี๋ยวมันก็มี <laughs> ไม่อยู่แค่มีไม่มี ไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง แต่นั้นมันก็จะไม่มัวแต่ไปไม่แบบนิ่งไม่แบบเฉยไปอยู่แค่ไม่แบบนิ่งแบบเฉยแบบอุเบกขาหรือแบบเอกสภาวะอะไรก็ตามที ไม่เอาไม่เองนี่เนี่ย ไม่เอาตัวไม่เอาเองอย่างเนี้ย มันจะได้หมดจด ไม่ทิ้งไม่เองลูกไม่ทิ้งไม่เองไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่แม้กระทั่งไม่เองเรียกว่าไม่ไม่เอาไม่เอง มันจึงจะหมดตัวไม่หมดตัวไปค่อยไม่ หมดทั้งตัวไม่หมดทั้งตัวไปค่อยไม่ หมดทั้งไม่หมดทั้งการไปค่อยไม่ ไม่งั้นก็โฆษณาอยู่นั่นแหละจิตบริสุทธิ์จิตเดิมแท้อยู่นั่นอะไรเดิมแท้มันบอกมึงเลยว่าจิตเดิมแท้ มันบอกมึงหรือว่าจิตเดิมแท้ หรือว่ามึงบอกเองหรือว่ามึงคิดไปเอง มันบอกมึงว่าจิตว่างอ่ะมันบอกมึงแล้วว่างเนี่ยมันว่ามันว่างอ่ะมันบอกมึงเรื่องไงว่าว่างว่ามันว่างอ่ะ หรือว่ามึงคิดไปเอง แต่นั่นน่ะเนี่ยคือสมุทัยเนี่ยคือปัญหาที่คิดมันจะต้องล้างตัวคิดเองนั่นแหละ ความเห็นต้องล้างความเห็นเองนั่นแหละลูก แม้แต่คำว่าไม่เนี่ยมาพูดขึ้นมามันก็เป็นความเห็นแล้วอ่ะ ไม่จริงๆอ่ะมันไม่มีความหมายว่าไม่ ดังนั้นก็ดีๆฟังบัญญัติที่ล้างบัญญัติดีๆ เผอิญว่าปลามันเยอะก็เลยต้องขุดบ่อล่อปลา ปลามันเยอะ ก็เลยต้องขุดบ่อล่อปลาลงบ่อ สรรพสัตว์เยอะก็เลย ทำไมจึงต้องใช้บัญญัติล้างบัญญัติก็เพราะว่า ต่างพากันหลงบัญญัติและเอาบัญญัติมาหลง
个个都是
ก็เลยต้องอุปโลกบัญญัติชนิดที่บัญญัติล้างบัญญัติขึ้นมาเพื่อล้างโมหะบัญญัติ
男女为了
บัญญัติโดยโมหะ ล้างความหลงในบัญญัติทั้งหลายนั่นเอง
这些都是来自
พรรณนากันอยู่ได้พร่ำกันอยู่ได้โฆษณากันอยู่ได้ จิตเดิมแท้จิตเดิมแท้
本初心啊。
ตัวมันเองที่ไม่ใช่ตัวมันเอง ตัวมันเองที่มันไม่เอากันอยู่แล้วในตัวมันเอง สิ่งที่มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง อย่ามัวแต่หลงไม่ใช่ อย่ามัวแต่หลงเอาไม่ใช่ไปไม่ใช่ ดีๆลูกไม่ตัวไม่เองดีๆ ไม่ที่มันไม่ใช่ไม่ดีๆ ไม่แม้กระทั่งไม่เองดีๆ ไม่ที่มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งไม่เองดีๆ ทำไมอย่างนั้นแล้วไอ้ที่บ่อที่ขุดขึ้นมาเนี่ย มันกลายเป็นว่าตัวเองจะตกบ่อซะเอง ประโยคที่ล้างประโยคเองเนี่ย
自己
ดี ใช้ประโยคไหนขึ้นมาก็ประโยคนั้นจงล้างประโยคนั้นเอง
不管你运作
ถ้าว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง ไม่ใช่ไปไม่ใช่อะไร ถ้าว่าละก็ละตัวละเอง
如果你要放，就放下放的自己。
ถ้าว่ามันไม่มีความหมายก็ไม่มีความหมายแม้กระทั่งไม่มีความหมาย
你讲没有含义，没有
อะไรที่ไปว่าเอาว่าเอาว่าขึ้นมานั่น แหละ
讲出来的，
ล้างตัวที่ว่านั่นแหละ
不要清醒。
สิ่งที่มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งไม่มีความหมาย
一切含义都没有含义。
ฟังอย่างเดียวเนาะ ฟังอย่างเดียว ไม่มีความหมายมันก็ จักไม่นั่นแหละ
没有含义的是人自己。
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไม่ตัวไม่เองไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เอง ดังนั้นทุกดำรัสตัดมาในทุกพุทธันดร ก็สรุปลงสู่เนื้อหาของความไม่ยึดติด ล้วนๆเลย สิ่งที่มันไม่ยึดอยู่แล้วอ่ะล้วนๆเลย ล้วนๆเลย ไม่ใช่ใครไม่ยึดด้วยนะ สิ่งที่มันไม่ยึดติดอยู่แล้วอ่ะล้วนๆเลย ไม่ใช่ใครไม่ยึดด้วย ทุกพุทธันดรเลยเนื้อหาประมวลลงสู่นี้หมดเลย
每一处佛陀一切的法全部都归到
สิ่งที่มันไม่ยึดติดอยู่แล้วโดยสภาพมันเอง
自身
โดยลักษณะมันเองหรือโดยสภาวะมันเองหรือโดยตัวมันเอง
状态，它自身
มันเอง ทุกอย่าง所有一切ทุกอย่าง ไม่ใช่ใครไม่ยึดด้วย ไม่ใช่ใครไปไม่ยึดด้วย ดังนั้นเมื่อมีใครไปคอยไม่ยึดมันก็เลยต้องมาล้างไอ้ตัวไม่ยึดนั่นแหละมายึดตัวไม่ยึดเอง มันจะได้หมดตัวไม่ยึดหมดตัวไปคอยไม่ยึด
这样才能不陷入自己的
แล้วสิ่งที่ตรัสรู้มาทั้งหมดทุกพุทธันดรเนี่ยมันคือสิ่งที่มันไม่ยึดอยู่แล้วโดยตัวมันเองโดยสภาวะมันเองโดยสภาพมันเอง มันไม่ยึดอยู่แล้วโดยสภาพของเขาเอง โดยสภาวะมันเองทุกอย่างเลยเหมือนกันหมดเลย ไม่ใช่ว่าใครไม่ยึดนะ
也不是说是
มันไม่ยึดอยู่แล้วโดยตัวมันเองหรือโดยสภาพมันเองหรือโดยสภาวะมันเองหรือโดยลักษณะมันเอง
状态
อยู่แล้ว
状态它是
ทั้งหมดอ่ะ
全部。
มันก็จะไปสะท้อนล้างสมุทัยไปเองไอ้ความหลงติดหลงยึดนั่นเองสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ มันไม่ใช่ใครไม่ยึดด้วยไง แต่ใครไปไม่ยึดมันก็ต้องมาล้างอีกอ่ะไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง มันจะได้ล้างไอ้ตัวผู้ไปไม่ยึด มันเป็นสมุทัยชนิดหนึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ตัวหนึ่ง สิ่งที่ตรัสรู้ไว้ให้ทั้งหมดเนี่ยมันคือสิ่งที่มันไม่ยึดอยู่แล้วในสภาพของมันเองในตัวของมันเองทุกอย่าง ทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกความนึกความคิด แม้แต่อุปทานเนี่ยก็ไม่มีอุปทานของจริงไอ้ที่ว่าหลงยึดหลงยึดหลงยึดเนี่ย มันก็อนิจจังในความหลงยึดเองแต่มันหลงไงมันหลงดันทุลังไปเรื่อยๆ
是这个欲望中
มันพยายามจะยึด
在运作抓
แม้ด้วยความพยายามยึดนั้นน่ะมันก็อยู่ไม่ได้ด้วยความพยายามยึดเอง
它也无法
มันก็ดันทุลังไปเรื่อยๆ
它也是
อุปทานก็อนัตตาในอุปทานอุปทานก็อนิจจังในอุปทาน
欲望欲望也是无常，欲望
นั้นต้องฟังดีๆ
所以你就好好的听，
ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองดีๆอย่าไปอยากที่จะไม่ยึดอย่าไปพยายามที่จะไม่ยึด
去不执着，或者是
ต้องฟังดีๆถ้าพยายามจะไม่ยึดนี่ปัญหาเกิดเลย
会产生
งานเข้าเลย
欲望。
มันเป็นตัณหาขึ้นมาทันที
当这些
ต้องฟังดีๆ
所以好好的听，
สิ่งที่มันไม่ยึดอยู่แล้วโดยสภาพมันเองโดยสภาวะมันเองโดยลักษณะมันเองโดย
受
อัปกิริยามันเองโดยอาการมันเองหรือจะโดยตัวมันเองโดยภาษาสมมุติก็ตามที
为我，或者是自身，
มันไม่ใช่ใครไม่ยึด
它都是本身
มันไม่ใช่ใครหลุดมันไม่ใช่ใครพ้น
谁进行解脱，或者谁脱离，或者谁
ต้องฟังดีๆมันเป็นเพียงภาษาสมมุติ
它只是一个
ที่ประโลกกันขึ้นมาแล้วก็มีร่องมีรอยทำให้กระสัน
痕迹啊，
อยากหลุดบ้างอยากพ้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่มีผู้ติดมันไม่มีผู้หลุด
它就没有什么执着
มันไม่มีผู้ที่เข้าถึงอะไรหรือเข้าไม่ถึงอะไร
到达
สิ่งที่ตรัสรู้ไว้ให้ทั้งหมดแล้วเนี่ย
所有
มันคือทั้งหมดของความไม่ยึดติด
全都
โดยตัวมันเองอยู่แล้ว
自身自性本质。
ตลอดเวลา
一直的
อนิจจังเปลี่ยน
无常
เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนตลอดอนิจจัง
变化中
ทิ้งอนิจจังตลอดเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนตลอดปรับทิ้งปรับกันอยู่ตลอด
化中变化无常。
แต่นั้นในโลกในสังสารวัฏนี่มันมีภาษาที่วิบัติมากมาย ใช้ภาษากันพาวิบัติใช้ภาษากันพาให้เกิดภพเกิดภูมิ
带着
ใช้ภาษากันไปกระตุ้นตัณหากระตุ้นอุปทานกระตุ้นโมหะให้มากขึ้น
动这种
มันเป็น
欲望
ภาษาบัญวิบัติบัญญัติวิบัติ
叫做言语的业障，文字的业障，
ทุกขวินิบาก
痛苦的业障。
ภาษาที่เป็นทุกข์ในภาษาเอง
言语自身就是
บัญญัติที่เป็นทุกข์ในบัญญัติเอง ใช้ภาษากันแบบวิบัติใช้ภาษากันแบบ
业障性的文字，
เป็นสังสวัฏในภาษาเอง
言语自身就是轮回本身的
ภาษาไม่ล้างภาษา
言语不清除言语
วิมุตติ สมมุติอุปโลก
虚构、比喻没有清洗
ไม่ล้างตัวมันเอง
没有清洗虚构。
บัญญัติอะไรขึ้นมามันก็เป็น
无论你
สมมุติทั้งนั้นเป็นอุปโลกทั้งนั้น
都是虚构。
บัญญัติไม่ล้างบัญญัติเองอุปโลกไม่ล้างอุปโลกเองสมมุติไม่ล้างสมมุติเอง สมมุตินั้นจะกลายเป็นสังสารวัฏทันที แล้วสังสารวัฏที่เอาไม่ได้ซะด้วย
要不到的
เป็นกรรมเป็นเวรที่เอาไม่ได้ซะด้วยยึดไม่ได้ซะด้วย
到的，抓取不到的业障。
ไม่ตัวไม่เองไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่ที่มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งไม่เองนี่
本身的
นั่นแหละมันคือทั้งหมด ของความไม่หลง สิ่งที่เรียกว่าไม่หลง
叫不迷
มันคือทั้งหมดของความไม่ยึดติดมันคือทั้งหมดของความไม่หลง
全部的不迷惑。
แต่นั้นจะให้บัญญัติอะไรขึ้นมาเอาไว้ให้แล้ว แม้แต่คำว่านิพพานก็ยังยึดไม่ได้เลย แม้แต่คำว่าความหลุดพ้นก็ยังยึดไม่ได้เลย ในบัญญัตินี้ และจะให้บัญญัติอะไรขึ้นมา เนาะ แม้แต่คำว่าไม่ยึดติดมันก็ยัง เอาไว้ไม่ได้เลย มันก็ยังไม่ใช่เลย จึงต้องมาล้างไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง ดังนั้นเมื่อพอรู้สึกว่ามันยึดอะไรไม่ได้ ไม่มีใครมาสรุปให้ก็หาเลยทีนี้หาเลยหาเลย หาที่ยึดเลยหายึดหาก่อเลยหาเลย ไม่มีใครบอกก็หาเลย มันไม่ใช่สิ่งยึดติด ฉะนั้นไม่ต้องไปหาหรอก ไม่ต้องไปหา มันไม่ใช่สิ่งยึดติดตัวหาเองก็ไม่ใช่สิ่งยึดติด สิ่งที่ถูกหาไม่ว่าคุณจะไปหาอะไรก็ตามทีมันก็ไม่ใช่สิ่งยึดติด แต่นั้นไม่ต้องไปหาหรอกแม้แต่ที่พึ่ง แม้แต่สรณะ มันก็ไม่ใช่สิ่งยึดติด มันไม่ใช่สิ่งยึดติดแม้กระทั่งตัวค้นหาเองตัวเสาะแสวงหาเอง ดังนั้นที่เป็นทุกข์อยู่ก็เพราะว่าตัวเสาะแสวงหาเป็นเหตุตัวค้นหาเป็นเหตุตัวภาคเพียรพยายามเป็นเหตุ ตัวค้นหาเป็นเหตุซะเองตัวภาคเพียรพยายามเป็นเหตุซะเองเรียกว่าเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง มันไม่ใช่สิ่งยึดติดตัวค้นหาเองก็ไม่ใช่สิ่งยึดติด ไม่ต้องไปหาหรอก แม้แต่ไม่เองก็ไม่ใช่สิ่งยึดติดในไม่เองนั่นแหละ ไม่ต้องไปหาอะไร แม้แต่ไม่เองก็ไม่ใช่สิ่งยึดติด ในสิ่งที่เรียกว่าไม่นั้น ไม่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่ต้องไปไม่อะไร แม้ไม่เองก็ไม่ใช่สิ่งยึดติดในไม่นั้น ไม่ต้องไปคอยไม่อะไรไม่ต้องไปไม่อะไร นะ ไม่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองไม่ต้องไปคอยไม่ยึดอะไร